ตรงนี้เป็นทางบริเวณทางเข้านะครับผมก็มี สิ่งปลูกสร้างที่ถูก ทิ้งร้างนะครับผมมีกุฏิ อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นกุฏิที่ยังดีนะครับผมนะ กุฏิอีกหลังนะครับผมที่ยังครับสวัสดีครับก็พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับ
ใช้ได้
วันนี้นะครับพี่ทิดขวัญก็อยู่ที่ ถ้ำเสลียงนะครับผม บ้านเพีย ตำบล น้ำสวย อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็มีถ้ำนะครับผมแต่เป็นถ้ำร้างนะครับผม ไม่มีทางขึ้นครับผมนะ ก็ต้องหาทางขึ้นเอาเองครับผม นู่นครับผมมีพระพุทธรูปนะครับผมมองเห็นแต่ไกลเลยนะ เดี๋ยวพี่ทิดจะพาขึ้นไปดูครับข้างบนนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับทางขึ้นนะ โอ้โห หรือเขาอาจจะมีทางขึ้นอื่นก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ทราบคือ เขาชี้ให้มาทางนี้เลยนะครับผม นะ โอ้โห ทางโลกมาก แต่โชคดีนะครับที่อ่า ถ้ำไม่ค่อยอยู่สูงครับผมนะ เดี๋ยว ตามพี่ทิดขึ้นไปดูด้วยกันครับ โอ้ตรงนี้มีศาลพระภูมินะครับผมนะ อยู่หน้าถ้ำครับนี่ แต่ ทำไมร่องรอยการ ร่องรอยทางขึ้นทำไมไม่มีเลย นะครับผม ไม่เห็นทางเดิมทางเก่าเลยนะ ไม่มีเลย ชาวบ้านก็บอกว่า ไม่มีใครขึ้นมานานแล้วนะครับผม นี่ เป็นเศษไม้นะแต่เสาไฟผุแล้วนะครับผม ผุแล้ว ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปครับหน้าถ้ำ อ๋อมีถ้ำครับ นี่ก็เป็นร่องรอยเหมือนท่านจะสร้างอะไรนะครับผมแต่ว่า ล้มเลิกการก่อสร้างไปนะครับผม มีอ่าง ทางโน้นยังมีแค่มีเตียงอยู่นะ เดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อนดีกว่านะครับ เพราะพี่ทิดเดินตัดเขาขึ้นมาไง ก็ไม่รู้ตรงไหนตรงกลางตรง <laughs> เริ่มต้นครับผม เฮ้ย รู้สึกว่าจะมีทางเดินนะครับ เป็นบันได แต่ผุแล้วนะเสียงไหมเนี่ย โอ้โหครับผมผุ เป็นทางเดินไปอีกแต่ผุแล้วนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวพี่ทิด จะเสี่ยงลองดู น่าจะพอไปได้นะ โอ้โห ทางเดิน โอ้ โอ้โหครับผม ไม่รู้ว่าท่านทำไปไหนนะครับผมแต่ว่า เออดีมีเถาวัลย์ โอ้โหครับผมเสียวอันตราย ฟึบตรงนี้ผุไปแล้วครับไม้ อ๋อมีทางเดินครับผม ไม่รู้ไปไหนนะ อืม มีจานมีขวดน้ำนะครับผมมีร่องรอยของกา มีร่องรอยของกุฏิเก่า มีเสาครับผมเนี่ย น่าจะเป็นกุฏิเก่าครูบาอาจารย์นะครับผม มีโอ่งน้ำ โอ้นี่ครับผม เป็นร่องรอยของ กุฏิเก่านะครับ โอ้ แต่ไม่มีถ้ำนะครับผม เป็นแค่เพียงจุดที่ท่านเคยสร้างกุฏิหรือสร้างศาลาไว้ตรงนี้นะครับผม เป็นหน้าผาหินนะครับผม เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกหน่อยครับ มีเศษไม้ เศษไม้ประตูเก่านะครับผมท่านถอดทิ้งไว้นะครับผม มีโอ่งมีตู้ พังแล้วนะครับผมพังแล้ว นี่ครับผม หมดแล้วนะครับตรงนี้นะหมดแล้วนะ คิดว่าไปไม่ได้แล้วนะข้างหน้านะ ก็อาจจะเป็นทาง ขึ้นไปหลังเขาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม แต่ว่ามันรกร้างมากนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดพาเข้าไปดูถ้ำดีกว่าครับผมนะ วัดถ้ำเสลียงนะครับผมวัดถ้ำเสลียง บ้านเพีย บ้านเพียตำบลน้ำสวยอำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับผม ก็เป็นกุฏิเก่านะ ท่านมาสร้างอ อยู่หลังเขานะครับผมนะ ท่านมาสร้างอยู่หลังเขาหินลูกนี้นะครับผม นี่ครับผมมีไม้กระดานใหญ่ๆอยู่ อุ้ย แต่ทางขึ้นนี่อันตรายมาก ครับผม เสียวลื่นครับผมเพราะว่า ท่านไม่ได้ทำเป็นบันไดนะ ท่าน วางไม้ ราบไว้เลยนะครับผมนี่ครับผม ต้องหาที่ยึดที่เกาะครับเนี่ย ท่านวางไม้กระดานราบเรียบไปเลยนะ ถ้าลื่นก็คือลื่นเลย โอ้โหครับผม ก็ค่อนข้างลื่นนะครับ โอ้โห เสียวครับ เสียวลื่น เสียวลื่นเสียวไม้ผุอย่างนี้นะครับผม โอเคผ่านไปหนึ่งจุดนะครับ จุดหลังถ้ำนะครับผมก็เป็น กุฏิเก่านะครับผมนี่ครับผมมีไม้กระดานเก่า แต่ทั้งทางเดินทางอะไรนะครับผมที่เป็นไม้นะครับผม คือผุหมดแล้วนะครับผม นี่ก็คงนานแล้วนะครับผมที่ อ่าไม่มีใครขึ้นมาถ้ำตรงนี้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นโครงสร้างนะ ดูเหมือนท่านจะสร้างกุฏิสร้างอะไรสักอย่างนะครับผม โอ้ มีพระพุทธรูปหันหน้าไปทางโน้นนะครับผม หันหน้าไป ทางตัววัดนะครับผม นี่ครับ ดูร่องรอยแล้ว ไม่มีทางเดินเลย <laughs> นี่ครับพระพุทธรูปนะครับผม ที่อยู่หน้าถ้ำนะครับ คือพอมาถึงที่ราบนะครับผมพอเดินมาถึงท้ายวัดนะ ถ้ำนี่จะอยู่ทางท้ายๆวัดนะครับผมนะ เข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณสองร้อยเมตรนะ ก็จะถึงตัววัดแล้วก็เดินมาในสุด มองขึ้นมาบนเขาก็จะเห็นพระพุทธรูป จะเห็นลางๆนะครับผมนะ เห็นไม่ชัด แต่ดีที่ว่า พระพุทธรูปเป็นสีเหลืองทองนะครับผมมองเห็นง่ายนะครับผม นี่เป็นถ้ำ โอ้โหครับผม พี่ทิดเปิดไฟสักครู่ครับครับผมตอนนี้พี่ทิดเปิดไฟแล้วครับผม เดี๋ยวพาเขาดู อ๋อตรงนี้เป็น เหมือนทำเคยเหมือนท่านเคยทำประตูนะครับผมนะ นี่ครับทำเป็นเหมือนบานพับนะครับผม นี่ครับเข้าสู่ตัวถ้ำครับผม โอ้ มี เสื่อมีหมอนนะครับพันไว้นะ เพดานถ้ำ ออกสีดำนะครับผมนี่ แล้วก็มีหิน มีหินดำปักอยู่นะครับผม ค้างคาวเยอะครับ มี ธูปมีเทียนนะครับผม มีสายไฟเก่า อืมเพดานถ้ำขรุขระนะครับผมนะ ขรุขระขรุขระออกไปทางสีเทา นี่ครับผมขรุขระ ไม่เรียบนะครับ ตรงนี้เป็นโพรงถ้ำเข้าไปอีกครับผม ตรงนี้นะครับผม เป็นโพรงถ้ำเข้าไปอีก อืม เดี๋ยวลองดูสักหน่อย เป็นโพรงถ้ำลึกลงมาอีกนะครับผม เป็นชั้นใต้ดินลงมาอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ก็มีเตียง มีเตียงมีเสื่อปูไว้นะครับผม เอ๊ะยังมีอีก ยังมีอุโมงค์ใต้ดินไปอีกครับ กว้างเลยครับผมกว้างนะ โอ้ นี่เป็นชั้นที่ลงมาใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เป็นห้องใต้ดินครับโอ้โหกว้างครับผม กว้างโอ้มีงูเหลือมเลยครับผม พี่ทิดเห็นงูเหลือมตัวหนึ่ง ใหญ่อยู่นะ มีปล่องทะลุด้วยแสดงว่าทะลุได้หลายทางครับผมมีปล่องทะลุ นี่มีเตียงครับผมนะ อ๋อมีเตียงเอาไว้ให้ครูบาอาจารย์เข้ามา อยู่ภาวนาภายในถ้ำนะครับนี่ครับเตียง มีธูปมีเทียนมีอาสนะนะครับผม นี่เป็นโคมโคมเทียนนะครับผม มีร่องรอยการปรับแต่งถ้ำนะครับยังมีอุโมงค์ไปอีกนะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นรอย ที่พักของครูบาอาจารย์นะครับผมนู่นงูเหลือมครับผม งูเหลือมเป็นงูอะไรไม่ทราบนะครับตัวยาวมาก ภายในถ้ำครับ ไม่รู้ว่า ภายในมุมกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ครับสะท้อนแสงเลยนะ เป็นงูอยู่ในถ้ำนะครับผม ตัวยาวมาก ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ในมุมกล้อง พี่ทิศไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับผม เป็นโพรงถ้ำที่ กว้างลึกนะครับผมเป็นชั้นล่างนะครับผมเป็นชั้นล่างลงมา อ๋อนี่ครับผม ท่านทำเป็นที่พักนะครับผมตรงนี้เป็นช่องทะลุออกมานะครับผม ก็มีเสา มีอะไรเหมือนเคยมีสิ่งก่อสร้างนะครับ ตรงนี้นะ พี่ทิดต้องกลับออกไป ต้องกลับ เข้าถ้ำไปออกทางเดิมนะครับผม ทางนี้มันลงไม่ได้นะ เป็นหน้าผาสูงลงยากนะ อ๋อ เป็นโพรงถ้ำที่ มีสองชั้นนะครับผมนะ มีชั้นบน อ่า แล้วก็ชั้นล่างชั้นใต้ดินนะครับผม ครับ ตรงนี้เป็นหิ้งพระแก้วครับผม นี่ครับผม เป็นหิ้งพระแก้วนะ งูก็ตัวใหญ่นะ แต่ก็ เขานิ่งๆไง ถ้าเขาฟูๆฟ่อๆแล้วก็ <laughs> จะน่ากลัว เนี่ยครับผม เป็นอุโมงค์ไป นะครับ เป็นอุโมงค์ ครับ เป็นอุโมงค์เข้าไปชั้นใต้ดินนะครับผมนะ พี่ทิดจะออกทางเก่านะครับผมนะ ที่จริง ในถ้ำก็มีซอกมีซอยอีกอยู่นะ แต่มันแคบไง พี่ทิดจะไม่เข้าไปนะครับผม นี่ครับ มีเตียงนะครับผม เอาไว้ให้ครูบาอาจารย์ได้เข้ามาพักภาวนาในถ้ำนะครับผม นี่ครับ ก็สำหรับครูบาอาจารย์ที่ ชอบหลีกเล้นนะครับผม ชอบหลีกเล้น ไม่ชอบคุกคีวุ่นวายกับใครครับผม บางจุดก็ยังมีความชื้นอยู่นะ แต่โดยรวมแล้วถ้ำแห้งครับผมนะ เป็นถ้ำแห้ง หินงอกหินย้อย แทบไม่มีนะครับผม เป็นถ้ำแห้งนะ คือข้างบนไม่มีช่องทะลุ ให้น้ำหยดลงมาไง ถ้ามีน้ำหยดลงมาก็จะเกิดหินงอกหินย้อยนะครับผม นี่ครับผม พอออกมาก็เจอพระพุทธรูปนะครับผม นี่ครับ เป็น เป็น เป็นปล่องนะครับผม เป็นปล่องเข้าไปอีกนะ แต่ ช่องนี้รู้สึกว่า ค้างคาวจะเยอะนะครับ ดูจากสีของ พื้นนะครับผม ดูจากสีของพื้นแล้วก็ เป็นมูลค้างคาวเยอะนะครับผม นี่ครับผม ถ้ำนะ เป็นถ้ำแห้งๆนะครับผม หินงอกหินย้อยน้อยครับ ไม่มีนะ เป็นถ้ำแห้ง อ่า จาก พื้นดินราบขึ้นมาบนภูเขาก็สัก ยี่สิบสามสิบ เมตรนะครับผม เดินขึ้นมาไม่ไกลนะครับผม แต่ที่ อ่า แต่ที่สำคัญคือไม่มีทางขึ้นครับผม ผมหาทางขึ้นมาเองนะ พอเดินเข้ามา อ่า ด้าน ด้านในสุดของที่วัดนะครับผม คือไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรแล้วนะ มาเป็นกุฏิ มีกุฏิ หลังสุดท้ายนะครับผม มองขึ้นมา บนเขาเราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับผม ตอนนี้ทิศก็จะได้พาลงแล้วนะครับผม จะได้พาลงไปแล้ว ครับนี่ครับมองย้อนกลับอีกที่นะครับผมหน้าผานะครับผม ครับที่นี่ก็คือนะครับผม วัดถ้ำผาเสลียงนะครับผม บ้านเพีย ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่ทิศจะพาลงแล้วครับผม ถ้ำก็โอเคนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่ว่ากว้างหลายซอกหลายซอย ก็ อ๋อนี่อาจจะเป็นทางเก่าก็ได้นะครับผม นี่ครับน่าจะเป็นทางเก่านะ แต่ว่าท่านปล่อยทิ้งนานแล้วนะครับผม ถ้ำก็คงไม่มีอีกแล้วครับผมคิดว่ามีถ้ำเดียวนี่ครับผมน่าจะเป็นทางขึ้นแหละตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมท่านพระท่านหันมาทางตรงทางขึ้นนะครับผม ครับผมวันนี้พี่ทิศก็พามาดูถ้ำเสลียงนะครับผมถ้ำเสลียง บ้านเพียตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมถ้าชอบความตื่นเต้นชอบ ถ้ำนะครับผม ชอบถ้ำชอบเขาก็แวะมาดูได้นะครับผม เนี่ยครับทางลง รกมากครับ แถมมี ต้นไม้ล้มทับทางเลยนะอันนี้ถ้าจะเป็นทางเดิมเขานะครับ แต่พี่ทิศปีนขึ้นมาอีกทางเขา ตรงนี้ถูกขวางทางโดยธรรมชาติหมดแล้วนะ ครับทางลง โอ้โหหน่อไม้ครับผม มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะ หน่อไม้เยอะมากครับ ทางอีสานทาง นี่ครับบ้านป่าบ้านเขาเนี่ยช่วงนี้นะเป็นช่วง ฤดูกาลแห่งหน่อไม้นี่ครับผมหน่อหนึ่ง นะ พี่ทิศก็ลงมาจากถ้ำนะครับผมก็ได้ มากราบนมัสการครูบาอาจารย์นะครับผมแล้วก็ได้คุยกับ ญาติโยมนะครับผมที่นี่นะ <laughs> ก็ทราบว่าเจ้าอาวาสนะครับผมผู้มาทำมาสร้างนะครับ ท่านได้มรณะไปนะครับผมนุ่นธาตุครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้ครูบาอาจารย์นะครับผม ท่านมาจากสกลนครอำเภอบ้านม่วงนะครับผมท่านมาอยู่ใหม่นะครับผม อ่า ทีเนี้ย <laughs> ที่ทางมันรกเพราะว่าไม่มีงบนะแล้วก็พระ ท่านจำพรรษารูปอ่าปีนี้ท่านจำพรรษาอยู่รูปเดียวนะครับผมนะ คือยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับผมยังไม่ใช่วัดนะ สำนักสงฆ์ผาเสลียงนะครับผมบ้านเพีย ตำบลน้ำสวยอำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับผมนะ ใครอยากมาทำบุญมาช่วยครูบาอาจารย์สร้างทางขึ้นถ้ำนะครับผม มาพัฒนาให้เป็นอ่า ให้วัดวาได้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมก็แวะมาดูนะครับผมแวะมาดูมาหาครูบาอาจารย์ได้นะครับผมนี่ครับผม จากถนนใหญ่เข้ามาก็จะเห็นศาลาหลังนี้ครับเป็นศาลาฉันข้าวนะครับผม และกุฏิครูบาอาจารย์ก็อยู่ขวามือนะครับผมข้างในนะครับผม และหลังกุฏิขึ้นไปก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำนะครับผมนะ ในถ้ำที่พิทิศเจองูเมื่อกี้นะญาติโยมที่นี่เขาก็บอกว่าเป็นงูเจ้าที่เขาเฝ้าอยู่ นะ แต่พี่ทิดเจอบ่อยนะครับผมเพราะว่า ขึ้นเขาลงห้วยเข้าถ้ำเลยคือทุกวันนะคืออาชีพเลยนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมใครๆที่อยู่แถวๆนี้หรือใครที่อยากทำบุญช่วยครูบาอาจารย์มาพัฒนา วัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับผม ดีกว่าปล่อย ปล่อยให้รกร้างอย่างนี้นะครับก็เป็น ที่น่าเสียดายนะครับผมครับ วันนี้นะครับพี่ทิดก็พาเที่ยวชม สำนักสงฆ์ ถ้ำผาเสลียงนะครับผม บ้านเพียตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมก็ได้กราบครูบาอาจารย์แล้วนะครับผมได้สอบถามแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นทางบริเวณทางเข้านะครับผมก็มี สิ่งปลูกสร้างที่ถูก ทิ้งร้างนะครับผม นะ หลังจากเจ้าอาวาส ผู้ที่มาสร้างนะครับผม ครูบาอาจารย์ที่มาสร้างที่นี่ท่านสิ้นไปนะครับผม วัดวาอารามก็ได้ทรุดโทรมลงนะครับผมนะ สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ได้ทรุดโทรมลงตอนนี้มีครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งนะครับผมนะจำพรรษาอยู่รูปเดียวนะครับผมเนี่ย ก็ถามท่านแล้วว่าโอ้ยทำไม วัดวาเรามันทรุดโทรมจังอาจารย์ถามท่านนะ <laughs> ไม่มีงบว่างั้นเหรอ ไม่มีตังค์ว่างั้นนะเออง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆครับผม ท่านก็อยู่ กับมีโยมมาจังหันอยู่สองสามคนนะครับผม นี่ครับ ทางเข้านะครับ เรียกห้องน้ำนะครับผมพังแล้วนะครับผม ห้องน้ำก็พังแล้วเนาะ คือผนังคือพังทลายลงมาเลยนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็เป็น รู้สึกจะเป็นห้องน้ำเก่านะครับผมแต่หันหน้าเข้าไป หันหน้าเข้าไปทางภูเขานะครับผม แสดงว่าเมื่อก่อนแถวๆนี้น่าจะมีกุฏิครับผมนะ น่าจะมีกุฏิสักหลังหนึ่งแถวๆนี้แหละ ครับ เป็นห้องน้ำเก่านะครับผม เข้าใกล้ไม่ได้แล้วรกครับผมนะรกมากเลย หลังคาก็ทั้งไม้ไผ่ทั้งเถาวัลย์นะครับผมขึ้นคลุมหลังคาเต็มเลยนะครับผม พังแล้วนะครับผม โอ้ข้างในมีแท้งน้ำนะครับผมมีแท้งน้ำไม่ใช่ใช่ห้องน้ำเหรอนี่ไง มีปล่อง เดี๋ยวนะครับพี่ทิดหาไฟก่อน ครับ อ๋อเป็นห้องน้ำครับ <laughs> เป็นห้องน้ำนะครับผม แต่ว่าผุพังไปแล้วนู่นมีกุฏิอีกหลังนึงครับ กุฏิร้างนะครับผมกุฏิร้างตรงนี้เป็นแท้งน้ำเก่านะครับคิดว่าท่านไม่ได้ใช้แล้ว เป็นแท้งน้ำที่ท่านสร้างด้วย ปูนนะครับผมก่ออิฐฉาบปูนนะเป็นแท้งน้ำนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะพาไปดู กุฏิอีกหลังครับผมโอ้ตรงนี้ก็มีกุฏิอีกหลังนี่ นะ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีกุฏิอีกหลังหนึ่งเลยเนี่ย อ๋อนี่ครับผม ก็ทรุดโทรมลงไปเยอะนะครับผมทรุดโทรมแล้วนะ ไม้บางส่วนก็ผุก็พังไปนะครับผมเนี่ย ครับ ก็ไม่มีพระอยู่นะครับผมก็ทรุดโทรมไปนะครับผม ถ้ามีพระอยู่ก็ยังดีนะครับผมพวกมดพวกปวกก็ยัง เกรงใจพระหน่อย <laughs> พระท่านก็ยังปัดยังกวาดใช่ไหม ยังมีแรงสั่นสะเทือนจากการอยู่ของพระนะครับผมนะ ถ้ามีคนอยู่แต่ถ้าไม่มีคนอยู่เลยนี่ก็คือ อพวก ปวกพวกมดนี่ก็สบายเลยอย่างนี้นะครับผม นี่ครับมองอีกมุมหนึ่งนะครับผม เป็นหน้าผาหินสูงนะครับผมนะ มีกุฏิ อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นกุฏิที่ยังดีนะครับผมนะ เป็นกุฏิยังดีครับผมยังดีนะ ดูดีเลยแหละนะครับผมก็ ฝ้าเพดานก็แตก มั่งนะครับผมเริ่มจะแตกแล้วนะครับผม เริ่มจะแตกแล้วนะ นี่ครับห้องน้ำนะครับผม ดูจากภายนอกก็ยังดีนะครับผมดูจากภายนอกนะ นี่ครับผมฝ้าเพดานก็มีรอยทะลุนะครับผมนะ พิทิศพามาดูนะครับผมเผื่อครูบาอาจารย์อยาก อ ออกพรรษาแล้วอยากมาธุดงค์ อยากมาพักภาวนาหรือว่า ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ได้รับชมนะเผื่อผ่านมาทางนี้นะครับผมนะ เผื่ออยากจะแวะเข้ามาดูมาชมมาเที่ยวมาทำบุญมาช่วยครูบาอาจารย์ดูแลซ่อมแซม ในส่วนที่ผุพังในส่วนที่ทรุดโทรมอย่างนี้นะครับผมนะ หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับผม ผมก็มีกุฏิหลังนี้นะครับผมยังดีอยู่นะครับผม แล้วก็นี่ครับเป็นกุฏิอีกหลังนะครับผมที่ยังใช้ได้นะครับผมนะ ก็ทรุดโทรมหน่อยทรุดโทรมลงไปหน่อยแต่ก็ยัง อยู่ได้ใช้ได้นะครับผมนะ ครับพี่ทิดก็พามาดูนะครับผมเผื่อ ครูบาอาจารย์ออกพรรษาแล้วอยากมาพักภาวนา โซนทางเมืองเลยอย่างนี้นะครับผม หรือว่าญาติโยมนะท่านผู้ชมผู้ใจบุญ ที่มองหาสถานที่ว่า เออวัดไหนขาดแคลนต้องการต้องการความช่วยเหลืออย่างนี้นะครับผม อยากจะมาทำบุญด้วยอยากช่วยสร้างช่วยทำช่วย ทำนุบำรุงค้ำชูศาสนาให้ อยู่ยั่งยืนสืบต่อไปก็แวะมาได้นะครับผมที่สำนักสงฆ์ ถ้ำผาเสลียงบ้านเพีย ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศถนนหนทางครูบาอาจารย์ปัดกวาดเกลี้ยงสะอาดมากครับนี่ครับผม ดู <laughs> นี่ครับผม ทางเข้าวัดนี่โห ใบไม้เนี่ยใบเดียวก็ไม่มีเลยครับผมเนี่ยครับ อ๋อ ท่านมาจากทางสกลนะครับครูบาอาจารย์นะอำเภอบ้านม่วงครับผม ครับวันนี้พี่ทิดก็พาชม สำนักสงฆ์ถ้ำผาเสลียง ก็คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับผมก็สมควรแก่เวลา วันนี้พี่ทิดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้าถ้าพี่ทิดได้ไปเจอถ้ำเกื้อมผาป่าเขาตรงไหนที่น่าสนใจพี่ทิดก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ทิดลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ